ก็สวัสดีครับ ออกตัวไปก่อนเลยครับ ผมก็มือใหม่เหมือนกัน มีอะไรก็เสริมเติมแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับ ผิดพลาดประการใดขอ ก็ แนะนำ ถ้าจบเสร็จปุ๊บ มีประมาณ เจ็ด เจ็ดอย่างที่ ต้องทำ และแนะนำนะ อันแรกเลยอันดับหนึ่งนะครับ ลง ลงทุกวัน หอคอยลงหอคอยครับลงทุกวันจะได้ หินมา ได้หิน อัญมณีแห่งความกล้าก็เดชตุติพยายามลงนะมันก็ได้ของได้หินเหมือนกันครับ พยายามลงทุกวันนะ มันจะมีช่วงเวลาบอกอันนี้ลงได้ทั้งวันแต่ว่าจะมีระดับ อันที่สอง เอาหิน มาซื้อ ร้านค้าอัญมณี
I'm looking for rare ores.
ครับมาซื้อ รูปปั้นแกะสลัก รูปปั้นแกะสลักก็จะเรียกว่าหัวแมวครับ เอาหิน เนี่ยที่ได้ซื้อได้ วันละสิบอัน อันที่สองก็คือซื้อได้วันสิบอันซื้อไปเถอะครับสิบอัน แนะนำก็คือ ซื้อไปเลยมันจะรีทุกเจ็ดโมงนะคุณก็ซื้อไป อันที่สาม อันนี้ที่ผมพอโอเคกับมันนะก็คือ อันที่สามซื้อหินจากคนขายของร้านค้าแบตเตอรี่ซื้อ หิน
How can I help you?
หินนักปรัชญาเนี่ยนะครับซื้อนะครับมันเอาไว้คราฟของมาขายได้ซึ่งแรกๆอ่ะ เออมันไม่ค่อยมีซื้อไปเถอะครับมันสองพันเอง หินปรัชญาเนี่ย เพราะมันจะได้จาก ตัวสลัดอีกทีก็ว่ากัน ข้อที่สี่อัพกิลครับ อัพกิลเข้ากิลอะไรก็ได้แต่คุณต้องดูรายละเอียดดีๆนะ
It's better to venture with others.
ที่สี่ก็คือ คุณก็ดูผมก็เข้าหมดแหละคุณก็ดู buff ว่าเขาอัพ buff ไหม เนี่ยเขาอัพ buff อะไรบ้าง มี buff อะไรที่เขาอัพ เป็นเลเวลเราก็ดูตามเลเวล แล้วเราก็ซื้อมาใช้ เวลาใช้ ก็จะบอกว่าใช้เจ็ดร้อยคือเราต้องบริจาคแล้วก็บริจาคตรงนี้ไปเราจะดูรายละเอียดได้ ในพวกข้อมูลกิวอะครับ ก่อนเข้าก็ไปดู buff ก่อนเขามี buff level อะไร แล้วก็กดใช้งานโอเค ข้อที่ห้า อย่าลืมรับของถ้าคุณได้กดใช้อันนี้ Zodiac Printer ถ้าคุณได้กดใช้นะมันก็แจก มันก็แจกมาใช้ให้ให้ใช้บ้างเลย มันก็ได้ buff ตามนี้นะแล้วก็เวลาคุณเข้าร้านค้า ร้านค้าแคสนะครับ ให้มารับของในนี้ด้วยนะอ่า มันจะมีให้รับฟรีอยู่ครับ พวก เนี่ย อยู่ในแพ็กเกจรายวันมันจะรับฟรีได้สามอย่าง ถ้าคุณเติมนะ แล้วไม่ได้ถ้าคุณกดใช้ไปคุณก็มารับมันจะได้ทั้งยาชุบ ไอ้ใบชุบแล้วก็ สกอร์ เนี่ยก็มารับ รับทุกวัน เนี่ยครับมันจะให้ ใบ นี้ก็ได้หมดเลยนะอ่า แล้วก็นี่ อะไรอ่าประมาณนั้น ข้อที่หกก็คือ ทำ quest พวก กลุ่มโจรสลัดเนี่ยกลุ่มโจรสลัดทำทุกวัน มันจะ limit อยู่มันจะมี limit ให้แล้วก็มี reset แล้วก็มีรีไบ ก็พยายามบางทีมันก็จะมีหินสลักมาให้ ด้วยบางทีเราก็ทำไปแต้มเข้าไปแลกของนู่นนี่นั่นมีสองคน สองคนนี้ เราก็ดูตามประกาศจับแล้วเราก็ดูของที่จะ
But we Stenella never exploit honor to force sales.
ซื้อ ที่เขาขายบางอย่าง อะไรอย่างนี้เราก็ดูว่าเราจะซื้อของตัวไหน
We only provide the most reliable product.
ประมาณเนี่ยว่าเขาอะไรมาขายบ้าง ที่เจ็ดได้นานๆหน่อยก็จะเป็นการเช็คตลาดส่วนตัวผมนะ ผมก็ไม่ค่อยอะไรรู้ก็คือถ้าบางทีเราจะ ดูของราคาแล้วก็จิ้มค้นหา แล้วก็ดู rate นะครับอันนี้คือ ต่อแพ็คนะต้องดูว่าต่อแพ็คนะเราขายเป็นเม็ดไม่ได้บางอย่าง เราก็ดูว่าอันไหนราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็คือคุณต้องจิ้มตรงนี้ทีหนึ่งให้ดู rate ต่ำสุด บางอันก็ไม่มีคนขาย นี่ก็จะเป็นห้า นี่ไม่มี อันนี้ อันนี้ครับมาไงก็ขายได้ประมาณหนึ่งจุดสี่ ผมว่านี้ราคาดี essence เสริมแรงอันนี้ดี คือต่อกล่องอ่ะมันตกสี่สี่เลยนะ อ่าแต่มันใช้อันนี้เอามา ไม่ว่ากัน แล้วก็อันนี้ก็เอาไว้ขายเช่นกันคุณก็เอาไว้ขายก็ดูเลยเนี่ยหนึ่งจุดสี่คุณก็ขายไปได้ละกุ้มกิ่มหมดแล้วสักสิบกว่า ถ้ามันตกตรงนี้ก็ว่ากันอีกที อันนี้ก็ขายดีครับ เครื่องหลอมดาว สิบหก ก็มีหลายอย่างแต่ผมก็ครับเป็นบางอันบางอันก็ไม่เป็นเหมือนกัน ครับยาครับของครับเม็ด วิธีครับเช็คอะไรแล้ววิธีครับมาที่โต๊ะ อ่าอันนี้ผมก็มือใหม่เหมือนกันนะ ผมก็ ถ้าคุณจะ craft แพ็คใช่ไหมให้คุณมาเลือกที่ แพ็ค essence แล้วคุณก็เลือก แพ็คที่ผมบอกราคาดีก็คือต่อแพ็คมันใช้สี่สิบห้าแล้วก็ใช้หิน นักปรัชญาอ่าใช้ตรงนี้คุณก็ craft ไปขายได้ในตลาด แล้วแต่ว่าเนี่ยคุณก็ดูว่าของมีเท่าไหร่ แต่บางอันผมก็ไม่รู้นะเพราะผมไม่เคย drop ผมก็ไปก็แพ็คพวกนี้แหละครับที่เอาไปขายได้ แล้วก็อันนี้ก็พอขายได้ อ่านี้ก็พอขายได้ ผมต้องใช้หิน หมดเลยเห็นไหมแต่พวกนี้ก็แล้วแต่ราคาครับเราก็ดูว่า เราจะขายอะไรอันนี้ใช้สามสิบ ประมาณนั้น ก็ ที่ผมรู้ก็น่าจะมี แต่เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณครับ ถ้ามีอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะรายละเอียดต่างๆเกมนี้ ขอบคุณครับ